ปีนี้ของเราเนี่ยมัน มัน มันเติบโตจากนโยบายของภาครัฐเยอะ นะครับรถคันแรกบ้านหลังแรกนะครับ ผมมองมองหุ้นเนี่ยหุ้นเราน่าจะสูงสุดเนี่ยประมาณประมาณไตรมาสแรกของปีหน้า ตัวหุ้นผมมองอย่างนี้ครับมองว่าตลาดจะในช่วงจากนี้ไปถึงวันที่สิบแปดยังขึ้นอยู่นะครับแล้วก็จะลงลงครั้งหนึ่งนะครับเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่หมดหมดข่าวดีนะครับอาจจะลงตั้งแต่หลังจากวันที่สิบแปด สิบแปดสิงหาไปแล้วถึงปลายกันยาเพราะว่าเดือนตุลาคมจะเป็นเดือนที่ครบกำหนดชำระหนี้ของทาง ยูโรโซนโดยเฉพาะสเปนกับอิตาลีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นเนี่ยจะเริ่มกลัวตั้งแต่ตั้งแต่สิงหากันยาละนะครับ
งานนี้มีประโยชน์มากครับก็ เมื่อต้นปีเขาก็จัดแบบนี้ก็มาเหมือนกันแล้วก็ติดใจก็มาอีกงานนี้เขาจัดฟรีนะครับก็แต่ก็เป็นมีข้อมูลที่ดีฮะ
ยังไงก็ขอบคุณศุภาลัยมากนะครับ ที่มีโอกาสนี้แล้วก็แล้วก็เชิญมา ขอให้มีอีกบ่อยๆนะครับ จะจะติดตามชมแล้วก็ participate ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ผมว่าศุภาลัยเนี่ยมีกิจกรรมดีๆมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ มีก็มีทั้งวันมีวิทยากรก็ทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับแล้วก็หัวข้อก็แตกต่างกันไปนะครับจะเป็นเรื่องตลาดหลักทรัพย์จะเป็นเรื่องหุ้นจะเป็นเรื่องอสังหาริมทรัพย์จะเป็นเรื่องทองคำหรือเรื่องพันธบัตรนะครับแล้วก็ลงทุนต่างประเทศตรงนี้นะครับรวมทั้งเรื่องของเกี่ยวกับสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆนะครับครับก็เรียกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยที่สนใจเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาจริงๆเข้าเว็บไซต์ศุภาลัยหรือศุภาลัยแฟนคลับก็ได้นะครับ